ผมคือสตีฟ ผมมาที่นี่ เพื่อที่จะมาจัดการ Ender Dragon ผู้สร้างความวุ่นวาย ให้กับจักรวาลนี้ Minecraft Mod Epic Fight ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมคุณนะครับคุณ OGGY EPIC TH ซึ่งในรอบนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ Minecraft Mod Epic Fight ซึ่งก็ได้เห็นช่วงเปิดที่เวลาซึ่งนั่นแหละ ผมทำเทคใหม่ไป3รอบเลย เพราะไม่ใช่หรอกลืมบท ก็ใน Mod Epic Fight ครั้งนี้เป็น Mod Epic Fight ที่เรียกว่าเดี๋ยวจะเป็นที่เรียกไหมครับเวลาก็ไม่ใช่เพราะว่ามัน Mod Epic Fight ซึ่ง ครั้งนี้จะเล่นเป็น Minecraft ปกติแต่แค่มี Mod Epic Fight เพิ่มมาแค่นั้นเองแล้วก็ พวกหมู่บ้านเนี่ยก็ถูกปรับใหม่แล้วว่าเป็นลง mod มาเพิ่มแล้วนะ ที่เราทำอะไรคือนี่สติ๊ก เอาเฮ้ย ก็ได้ ขาขวาไปแล้วกัน โดยประมาณผมก็คือการเอเดอร์คอซึ่งอย่างที่เคยบอกไปในต้นคลิปไปละ คือช่วง intro ของคลิปไปแหละ จริงๆไม่น่าทำอย่างแรงเลย อ่ะไงทำ นะลืมปุ่มโอเค เดี๋ยวเพิ่งนะทุกคน ขอดูปุ่มก่อนว่าปุ่มมันเป็นยังไง น่าจะเฮดมั้งแล้วก็ตัวสองตัวอะไรแต่ V ไม่ใช่ V ไม่ใช่แน่ โอเค J G โอเคจริงด้วยไป อ๋อใช่กด R ด้วย พังเลย จบ คือตอนนี้ผมเดินทางมาค่อนข้างไกลเนี่ยคือ ยังไม่เจออะไรเลย อ๋อหัว เนื้อฟรี ก็ไปสเต็กขวานเขาไปแล้วนี่หว่า ตรงนั้นน่าสร้างบ้านมากเลยนะ แล้วสร้างบ้านเอาไว้ที่ไหนไว้กัน โอ้หมู่บ้าน เรารีบไปหมู่บ้านกันดีกว่านะว่า หมู่บ้านนั้นของน่าจะเยอะ น่าจะที่เซตเดียวผมมันไม่โหลดนะ ไม่โหลดเซตเดียวแต่ว่ามันไม่โหลดช่างเถอะ โอ้โหมันได้มาล้างเผาพันไม่โดน โอ้โห ว่าไปกี่ครั้งวะน่ะ ตีว่าไปกี่ครั้งไม่รู้แต่ที่รู้แล้วเวลาล่าสัตว์ ได้เวลาล้างเผาไม่โดนไม่โดนอยู่แต่มันไม่ตาย เฮ้ย ซัมฮาวไม่โดนได้ยังไง เรียบร้อย ไม่ที่ร้อยคือ ขวานแตกเรียบร้อยแล้วมาแล้วล่ะ มือไม้มวยไทย ใช้พวกก็ได้ เอ้ยไม่ใช่พวกที่ขุด ต้องรีบไล่สายแล้วว่ามันตอนนี้เวลาใกล้มืดแล้ว โอเคแต่เรารีบไปเลยดีกว่า ตอนนี้มันใกล้มืดแล้ว ไม่รู้ว่ามืดแล้วนี่หว่า เออไปหมู่บ้านของวันนี้ก็ทำเสร็จมาแล้วเนี่ย มีอุ้ยร้านอาหารด้วย สวัสดีพี่ชาย เจ้าของร้านอยู่ไหนน่ะ ขโมยหัวใจเพียบเลยเว้ย หาไม่เจอหลายห้องเลยวะเนี่ย แต่ย้ายก็ดีด้วยทำธนูได้นะเว้ย เออ ดาบแรกของชีวิตเรา กดแจกแยกก่อนแล้วค่อยดูซิว่า ตรงนี้เขาเก็บอะไรมั่ง มีแต่หนังสือเพียบไปเลย ไปทำนี่เหอะ เรือบ้านของเองวะเนี่ยแต่ใจเพื่อนเพียบเลยเว้ย ไอ้โย่ระเบิดที เอาดี มีของมีบ้านเหรอวะเนี่ย ขโมยได้ปะเนี่ย เอาพังเลย ขโมย ของดี มีพิตันด้วย พันเขาเก็บของอย่างเยอะเลยเว้ย ขโมยแต่ใครไม่รู้แต่ขโมยก่อน ขอขโมยขนมปังละกัน ก็เนื้อด้วยขโมยทั้งมันและเนื้อด้วยเนี่ยคุณก็ล่ะ แต่คนละได้คือฮีโร่ด้วย เนี่ยวันนี้ไม่ใช่อย่างนี้แต่ก็ได้ด้วยเนี่ยคุณก็ล่ะ แต่คือ โอ้ไม่บ้านไหนอะไรสำรวจไม่รู้เดี๋ยวบ้านนั้น ที่ซ้ายมีของไหมไม่มี เฮ้ยลูกโน ขโมย ขโมยด้วยลูกโนเนี่ยฟรีของฟรีใครก็ชอบ ถามจริงเหรอบ้านนี้มีอันนักเรียนสักตัวสองตัวไหมเนี่ย น่าจะมีแหละเพราะเมื่อกี้เห็นเจอเอ็นเอเลยวะ นี่ซอมบี้ วงจรเลสโตนเหรอ ไม่เราจะไม่ทำดีกว่า เฮ้ย ของฟรีแป๊บนึงนะ นี่ตาเผาเนื้อฟรี ใครๆก็ชอบ โอเคก็วางไป โอเค8ลูก กลายเป็น10ลูกแล้วโอเคสวยเลย เกมปิงอะไรวะเนี่ย โอเค โอเคเห็นแล้ว ไม่ใช่ปุ่มเฮ้ย แล้วเปิดคราฟด้วยเนี่ยแปะรูปได้ด้วยไหนๆก็คราฟแล้ว แปะยก ฟังนะ ตรงนี้แล้วกัน น่าจะที่รู้อ่ะบ้านเราเอาไฟเผาหนักตรงนี้ปะ ให้เปิดประตูกว้างๆนั่นน่ะตรงนี้ปะ ใช่ นี่แหละเนื้อหายปะเนื้อหายด้วยเรานานเกินไป ลืมตั้งค่านี่เลย ประตูใช่ไหมถ้าผิดใช่ ไป เรามาฝึก ต่อสู้ดีกว่า โอ้ว้าว โดน เราก็ไม่มีดาบ อุ้ยวางคู่เลย โอ้โหว่างคู่เลยโอ้ย โดน โอ้ยแลกกันแลกกันไปสวย เราไม่มีธนูแล้วน้องเก็บตาม นี่ละ พี่ชายเพิ่งรีบกันดี โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายจะตายตายใจเย็นพี่ พี่ให้ โอเคสวยอึ๊บทันเว้ย อุ้ยต่อไปคอมเบตหมดเกือบแล้ว นี่ไง Easy ที่แบบ ลำบาก ที่รู้มา เสร็จแล้วแค่นี้แหละ ไม่ได้เหล็กไปแล้วด้วย ภารกิจต่อไปเราทำอะไรดี ชุดเกาะลาวาที่โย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  จับไม่ปไปโอ้โหปรับแบบหมด โอเคพอละ เราไปใส่ข้างล่างก่อนแล้วเคยใส่ท้าไปขุด มาแล้วก็จะไปลงถ้ำกัน แต่ก่อนลงถ้ำเราต้องทำบ้านก่อน แต่ตอนนี้ ปิดคลิปเพียงเท่านี้ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ไปไกลมาก คลิปนี้อาจจะไม่ใช่ คลิปที่ยาวขนาดนั้น แต่อย่างน้อย เกกูอัพคลิปก็ดีใจแล้วละ แต่ที่รู้ ข้างหน้า จะไปไกลมากกว่ารอบนี้ และ มากขึ้นเรื่อยๆรอบนี้คิดว่าจะเป็นการรอบนี้ คิดเพียงว่าจะเป็นการทดสอบแล้วกันนะ แต่รอบหน้ามันไม่ใช่การทดสอบ มันคือการ ลงสนามจริง